เอาก้นด้านข้างลงลึก
มันต้องอยู่เป็นวันนะครับแล้วก็สักพักหนึ่งชินเล่นได้แล้ว เอาไม้จิ้ม ไม้เนี่ยจิ้มเอง
พี่อ้อนหนูฝากก่อนนะ
ไปเลย
ขอถ่าย
ไม่เอา
จะลงยังเนี่ย นานจัง มือแข็งหมดแล้วนะ
โอ้ยขาแข็งแล้วอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่
นิ่มนิ่มแล้วเมื่อกี้บุบลงไปเลยอ่ะ
มาแล้ว เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยอยู่ให้ได้นะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะออกไปแล้วเว้ย